สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Kick Off โครงการรินน้ำใจเติมความรู้สู่น้อง สี่ จังหวัดอีสานใต้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาค่ะที่หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ดร.พิเชษฐ์ โพภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off รินน้ำใจเติมความรู้สู่น้อง สี่ จังหวัดซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวรัตนาแสงบัวเผื่อนที่ปรึกษาด้านพัฒนากระบวนการเรียนรู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักบริหารการมัธยมศึกษา ดร.รัติกรทองเนตรผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร นายนพพงษ์พลาดิสัยประธานอกคส เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรและนายพนัสจันทร์คำหัวหน้าสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษนำข้าราชการครูบุคลากรและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญเข้าร่วมโครงการประมาณ สี่พัน คน ดร.พิเชษฐ์ โพภักดีเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวค่ะว่าตามที่ได้มีสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบันทำให้จังหวัดที่มีแนวเขตพื้นที่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชาได้รับผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในพื้นที่ซึ่งในภาคการศึกษาได้รับผลกระทบอย่างมากโดยเฉพาะ สี่ จังหวัดอีสานใต้มีการประกาศปิดสถานศึกษาจำนวนมากเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงภัยสูงเป็นพื้นที่ในการสู้รบมีการขอใช้พื้นที่โรงเรียนเป็นศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยและส่วนหนึ่งใช้พื้นที่เป็นฐานปฏิบัติการและสับเปลี่ยนกำลังพลทางทหารทำให้นักเรียนสูญเสียโอกาสทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจึงมีข้อสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการสนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียน โดยมอบหมายให้สำนักบริหารการมัธยมศึกษาเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยมุ่งเน้นความสำคัญสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่กำลังจะเตรียมตัวสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา สำนักบริหารการมัธยมศึกษาจึงได้ดำเนินการประสานกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจำนวน สี่ เขต ได้แก่ สพม.ศรีสะเกษยโสธร สพม.สุรินทร์ สพม.บุรีรัมย์ และสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญ เพื่อดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบวัดความถนัด ทีแกตและ ทีแพท เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยกำหนดพิธีเปิดกิจกรรมดังกล่าวพร้อมกันในพื้นที่ สี่ จังหวัด เพื่อสนับสนุนการเตรียมความพร้อมของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในการเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาต่อไปค่ะ